สรุปผลวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบเก้าทุกคู่ครับเริ่มที่คู่นี้แล้วกันครับนักชกไทยเจอนักชกต่างชาติเดชวลิตชิวมวยไทยเจอกับทางมาจิตซาเดลีนักชกจากอิหร่านครับนี่ฮะถีบไปครับเราได้นับไปก่อนนะครับเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวดูครับเขามีหมัดซ้ายมาอย่างเดียวเลยครับแต่เรามีหมัดมาสู้ครับไม่ได้มีแค่แข้งครับนี่ฮะมาจิตพยายามต่อยซ้ายแล้วก็ซ้ายครับเข้าเบ้าหน้าเราครับเราก็โดนเหมือนกันครับได้ไปคนละนับครับ และเกมหลังจากนั้นครับก็เป็นเกมเดือดแล้วครับเดชวลิตบอกว่าใส่ต่อแล้วครับเห็นช่องแล้วครับดูว่าไม่ได้เสียเปรียบแล้วก็ใส่แล้วก็เตะครับในขณะที่มาจิตมาสไตล์เดิมครับมารับเหมือนเดิมครับแล้วก็เดินเอาชายโครงให้เตะฟรีๆครับก็โดนไปอีกหนึ่งนับครับถ้าโดนอีกหนึ่งนับเนี่ยต้องจับแพ้นะเพราะว่าถ้านับครบสามครั้งในยกเดียวนี่ถือว่าต้องแพ้ ที เค โอ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูครับจังหวะที่นักชกไทยของเราไล่ต้อนครับอัดเข่าไปอีกหนึ่งทีครับมาจิตพยายามถอดหนีนะครับแล้วก็หมัดขวาทิ่มไปอีกหมัดขวาทิ่มไปอีกครับแล้วก็ล้มลงไปจังหวะนี้กรรมการก็จำเป็นต้องนับแต่ว่าพอมันครบสามครั้งก็จับ ที เค โอ ไปเลยครับเดชชวลิตชิวมวยไทยฝ่ายแดงชนะ ที เค โอ มาจิตเซดารีนักชกจากอิหร่านครับคู่นี้เป็นมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับก็ยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับชนะได้ครับเดชชวลิตชิวมวยไทย ต่อโดยฟอร์มการชกของขุนพลน้อยสอสมหมายเจอแชมป์โรดทูวันจากเวียดนามครับนักชกทีมเมดี้ซาตูนะเราก็พาดูฟอร์มของนักชกเวียดนามพอสมควรนะนักชกแชมป์ Road to ONE จากเวียดนามพอสมควรนะครับเขาคือวาลิสซักคาจีครับนักชกสัญชาติโมร็อกโกเจอกับขุนพลน้อยสอสมหมายวันนี้ครับต้นๆเขาไม่ได้มาบวกเราเท่าไหร่ครับถือว่ามาในเกมที่เป็นเกมถนัดเลยถ้าจะเล่นเกมระยะยาวแบบนี้เพราะว่าขุนพลน้อยจะให้ฟัดฟัดเบียดเบียดกับคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆในกระทางของเขาเลยครับแล้วก็พอเป็นเกมระยะหลังครับก็นี่ฮะดูการดักออกอาวุธของมวยไทยครับ นักชกจากเมดีซาตูสัญชาติโมร็อกโกวันนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับสำหรับทางแชมป์ Road to ONE ของเวียดนามครับหมัดซ้ายครับนี่ฮะ หมัดซ้ายส่งเข้าไปเหมือนกันหมัดซ้ายส่งเข้าไปอีกแล้วครับเราดักต่อยซ้ายได้ดีแล้วก็เตะซ้ายสวยครับในขณะที่เขาดูอืดดูช้าลงไปชัดเจนในช่วงท้ายๆครับจบเกมไม่มีปัญหาอะไรครับจริงๆก็ต่างฝ่ายต่างโดนนั้นในช่วงต้นๆแต่ขุนพลน้อยครับภาพรวมดีกว่าชัดเจนครับก็ชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ครับผลคู่นี้ครับขุนพลน้อยสอสมหมายชนะคะแนนวาลิสซักคาจีครับในมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับโอ้สุดจริงๆครับยิ่งต่อยยิ่งดีสำหรับทางขุนพลน้อยสอสมหมายในขณะที่ไฟเปิดตัวของนักชกไทยจากกระบี่ครับสานิตลูกถ้ำเสือก็เปิดตัวสวยเลยครับตบหมัดแล้วก็สาดแข้งครับเดี๋ยวดูครับมาครับนี่ฮะมีแข้งขวาครับสานิต คู่ต่อสู้เตะมาเอาเนี่ยเตะขวาครับเสิร์ฟขึ้นบนครับแล้วก็เตะซ้ายครับสำหรับสานิตครับโอ้โหหมัดซ้ายหมัดขวามาสำหรับทางเชโลชอครับ โอ้โหมาครับเนี่ยสานิตดักนะครับมั่นใจมากครับหมัดซ้ายครับเดินใส่ครับ เดินใส่เหมือนเดิมครับไม่ได้ถอยเลยครับสำหรับทางสานิตมีเตะซ้ายครับโอ้โห เชนนี่แกกาดตกจริงนะครับเพราะว่าแกพยายามจะต่อยล่างครับแล้วก็โดนแข้งนี้เข้าไปครับจบเลยครับสานิตลูกถ้ำเสือ สาดแข้งครับอัดแข้งหนักๆครับอัดเชโลชอแบบลุกไม่ขึ้นเลยครับคู่นี้ก็จบน็อกไปเลยครับแล้วก็สานิตได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น ด้วยครับ จบเกมนะครับคู่นี้จบน็อกยกที่สองครับแล้วก็เพชรวิเศษครับโอ้โหเพชรวิเศษแบเบอร์ไม่โดนนับไม่โดนน็อกไม่แพ้แล้วเป็นไงครับจริงๆถ้าทรงนี้นะครบยกก็อาจจะแพ้คะแนนได้เหมือนกันครับแต่ต้องยอมครับว่าเราโดนนะตอนแรกไม่เห็นว่าโดนอะไรยังไงมากมายแต่พอดูภาพช้าแล้วเนี่ยโดนจริงๆโดนหนักมากๆครับแล้วก็ตั้งหลักปักเหลี่ยมไม่ทันจริงๆสำหรับทางนักชกไทยของเราครับก็เจออับเดซามีครับนักชกวัยสิบแปดปีจากโมร็อกโกทุบน็อกไปก็เป็นอับเดซามีครับไล่บี้เพชรพิเศษร่วงเลย โดนสามนับครับถูกจับแพ้ยกสองครับไม่ไหวจริงๆครับ คู่นี้เราชอบ ชอบเพชรพิเศษนะน่าจะชอบกว่าตัวอื่นๆอีกนะครับแต่พอมาเจออับเดซามีไล่ขนาดนี้ครับแทบจะเป็นลมตอนแรกผมดูทรงอ่ะเขาไล่หนักจริงๆแต่พอไปดูลูกที่เราโดนนี่มันโดนหนักนะครับ ก็ยอมครับ หมดครับ ดาวรุ่งวัยสิบแปดปีจากโมร็อกโกไล่บี้เพชรวิเศษร่วงยกสามเลยครับนี่คือผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันนะครับผลคู่ต่อมาครับสันเพชรจบให้เร็วๆเลยครับไม่ต้องรอยืดเยื้ออะไรทั้งสิ้นครับ มาครับเดินก็ใส่เลยครับหมัดซ้ายเลยครับนี่ครับเต็มเบ้าหน้าครับนี่คือลูกนี้ครับโอ้โหสันเพชรนี่เปิดก่อนเลยครับแล้วก็คือหลวมอ่ะคือหลวมหลวมเกินไปแล้วก็มันก็เร็วครับน้องอาจจะยังตั้งตัวไม่ทันนะครับ ก็เป็นสันเพชรแหละครับที่ดักหมัดชาชนะชาติทวีไปครับเดี๋ยวดูครับว่าจบยังไงครับนี่ฮะไล่ต่อเลยครับพอเห็นท่าแล้วก็ไล่ทุบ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 เข้ากกหูต่อครับ ชาติทวีพยายามจะตั้งหลักเหมือนกันครับแต่ว่าพอโดนชุดสองเนี่ยไม่ไหวนะครับชุดแรกพอฟื้นได้แต่ชุดสองนี่ไม่ไหวจริงๆ โอ้ชนิดที่ว่าต้องต้องยอมเลยครับต้องยอมเลยนี่ฮะ กรรมการเห็นก็โบกมือไปเลยครับ สันเพชรสอสละชีพครับ ปิดเกมเร็ว ชนะชาติทวีนายกจอยปราจีนไปแบบสวยงามเลยครับผลคู่ต่อมาครับคู่นี้ก็จบน็อกเหมือนกันครับไล่ทุบเปิดก่อนเลยครับผมก็โอ้โหลุ้นนะจริงๆคู่นี้ต้องลุ้นเลยครับเพราะว่าเลทเปิดมาเป็นต่อไม่แพงแล้วก็คนรองเนี่ยอาจจะไม่มีราคารองอาจจะเป็นราคาเสมอในไม่วานนะครับ แล้วก็เกมก็จบเร็วอย่างที่เราคาดกันจริงๆครับ เนี่ยโอ้โหเกมต้นๆครับความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ต้านไม่อยู่ครับดูว่าจะแกร่งนะแต่ว่าวันนี้มาปิดเกมเร็วเลยครับสำหรับทางเพชรลำพูนครับประตักนินต้านไม่ไหวจริงๆจบยกสองนะครับมวยคู่นี้เดี๋ยวดูครับว่าจบกันยังไงครับ ไล่เบียดไล่อัดไล่ทุบไปเรื่อยครับแล้วก็ประตักนินก็เบียดสู้นะหมัดขวาครับแต่นี่แกโดนแล้วครับโดนแล้วก็เซกลับไปแล้วครับทีตามไปครับเพชรลำพูนเพชรลำพูนขยับครับคือความเร็วเนี่ยเป็นของเพชรลำพูนเลยครับ ประตักนินวันนี้นี่พอโดนก่อนแล้วก็รู้สึกว่าจะโดนหนักนะครับก็เซไปเหมือนกันแล้วครับถึงขั้นต้องถอยเลยครับเพชรลำพูนมาเนี่ยใช้ความคมครับมีล่างสลับบนให้เห็น เตะก็เตะมาครับยังไม่ได้อะไรครับดูครับโอ้เนี่ยโดนเหมือนกันครับเพชรลำพูนครับแต่ว่าคนที่โดนทีหลังครับนี่เซแล้วก็ซุดครับคือแกช็อตไปตั้งแต่โดนหมัดครับแล้วเพชรลำพูนก็ไล่ขย่ำต่อเลยครับแล้วก็เลือกด้วยครับ ดูครับไม่ประมาทเลยครับเพชรลำพูน ประตักนินนี่ก็ต้องถอยแล้วครับเพราะว่าดูว่าจะซึมไปเลยครับแล้วก็ถอยครับเห็นโอกาสแล้วครับสำหรับทางเพชรลำพูนก็เดินใส่ต่อครับมีครับหมัดขวาครับศอกขวาครับทุบตามไปครับประตักนินพยายามกันนะครับแล้วก็กอดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะว่าแกมีศอกครับตรงนี้ครับศอกขวาก็คืนเหมือนกันนะแต่ว่าเพชรลำพูนกัดฟันใส่ชุดสุดท้ายครับจนต้องน็อกเลยครับ เดี๋ยวดูครับว่าน็อกจังหวะไหนครับ กรรมการเอาออกก่อนครับแยกออกก่อนครับเพชรลำพูนเดินใส่ต่อครับประตักนินนี่พยายามตั้งตัวไว้แต่ว่าหมัดนี้ครับอ่าส่งลงไปครับ แล้วก็ด้วยความที่สะสมมานานแล้วครับคือโอ้จะนอนอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆนะพยายามฝืน แล้วก็ลูกนี้ก็พยายามจะลุกครับแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับประตักนินครับ หมดไปเลยครับในยกที่สองครับเพชรลำพูนกลับมาแจ้งเกิดได้ครับ ก็อย่างที่บอกครับที่มันผ่านมาเขาเจอตัวหินจริงครับครั้งนี้ก็ดีหน่อยว่าช้าลงมาครับแล้วก็ทำให้เขาแจ้งเกิดได้ ส่วนขุนศึกครับขวัญใจท่านต่อก็ไม่มีปัญหาอะไรครับได้นับค้ำด้วยสบายๆเลยคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้ว่ามีทีท่าจะกล้าเดินบุกเดินบวกอะไรครับ ขุนศึกชนะสบายจริงๆครับในมวยคู่นี้ครับนี่คือรองคู่เอกของรายการครับขุนศึกซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ชนะคะแนนฮัสซันวาดานิลาดแบบเอกฉันท์ครับ ส่วนคู่เอกของรายการเนี่ยคะแนนประกาศว่าอ่าไม่ใช่คะแนนสิผลมวยเนี่ยประกาศนะครับหลังจากที่จะจบถ่ายทอดสดไปบอกว่าสมิงดำลูกสวนชนะซ่อนลักนะครับชนิดที่ว่าทีมงานลูกสวนเองก็งงเหมือนกันจริงๆผมดูเนี่ย ยกแรกสมิงดำแพ้ ยกสองสมิงดำแพ้อันนี้ในมุมผมนะฮะ แต่ว่ายกสามเนี่ยก็อาจจะอาจจะกรรมการอาจจะใจดีไหมให้สมิงดำชนะนะครับแต่ว่ารูปเกมโดยมวลรวมแล้วเนี่ยสมิงดำจะไปหลงแข้งซ้ายเลยครับวันนี้สมิงดำหลงแข้งซ้ายพอสมควรเลยนะผมคิดว่าอย่างนี้นะ คือเจอแข้งซ้ายดักเตะต่างๆนานาเนี่ยมันมันไม่ทันครับ ต้องยอมรับว่าซ่อนรักเนี่ยมาเก๋ากว่าจริงๆมาดีกว่าเลยสมิงดำออกอาวุธได้แบบน้อยมากๆแล้วก็ตามสายตาเนี่ยพอหมดยกผมคิดว่าซ่อนรักจะชนะแล้วครับแต่ว่ากรรมการนะครับก็ประกาศว่าสมิงดำชนะครับก็ถือว่ามองคนละมุมกับกรรมการหรือเปล่านะครับซึ่งคลิปเนี้ยผมทำตอนผมทำเสร็จตอนมวยจบพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลงเลยจะมีการแก้คะแนนอะไรใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพอคะแนนออกมาอย่างนี้ก็ก็อาจจะเข้าใจได้ว่ากรรมการอาจจะชอบการเดินบุกเดินเบียดของสมิงดำหรือเปล่านะครับก็เป็นผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันนะครับคู่เอกเนี่ยสมิงดำชนะซ่อนรักเรายึดตามที่ถ่ายทอดสดก่อนนะครับแต่ว่าผมดูนะเอาจริงนะจากสายตาเลยนะ สองยกเนี่ยต้องให้ซ่อนรักนะเพราะว่า ยกแรกเนี่ยเขาดักก็โอเคดูดีใช้ได้แต่ว่ากรรมการอาจจะออกยกแรกเป็นสมิงดำไหมแต่ยกสองเนี่ยผมดูซ่อนรักชนะชัดเจนนะครับยกแรกเนี่ยที่ดูว่าผมก็ดูซ่อนรักชนะยกแรกผมดูว่าซ่อนรักอ่าดัก ดักเตะซ้ายได้ดีกว่าสมิงดำทำอะไรไม่ค่อยได้อะโอเคยกสามสมิงดำพยายามเดินเอาคืนอันนี้เข้าใจได้แต่ตามสายตามองสองยกแรกเนี่ยเป็นของซ่อนรักแต่ว่ายกสามก็ ก็ก็ไม่ได้มองว่าสมิงดำดีกว่านะแต่คะแนนออกมาสมิงดำชนะนะครับยึดตามนี้นะครับสมิงดำชนะซ่อนรักไปนะครับท่านอื่นว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแต่ตามสายตามองอย่างจริงๆนะผมดูว่าซ่อนรักดีกว่านิดนึงนะอ่ะนิดนึงอย่างน้อยๆก็ต้องมียกหนึ่งยกสองแหละที่ดีกว่านะครับส่วนผลมวยคู่อื่นนะครับเดี๋ยวผมไปไล่คู่แรกที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันละกันเทเลอร์แมคคันซีก็ชนะยาร่าซาเลโดยคะแนนเอกฉันท์ครับมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เป็นมวยหญิง เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเวลเตอร์เวทมิคาอิลมาร์คครูซีชนะลุสรันอลันสเกเลฟครับคู่นี้จบ ที เค โอ ในยกที่หนึ่งคิกบ็อกซิ่งนี่มีสองคู่ครับก็คือคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทมาซาฮิโตะโอกุยาม่าครับชนะเกงกิสลาเลจบ ที เค โอ ยกที่สามแล้วก็คิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ยูเมโตะมิซุโนะชนะโลเฉิงเฮาโดยคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบเก้าครับเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนี่คือคลิปผลการแข่งขันครับ